ดาราหนุ่มวางแผนหย่าเมียเพื่อแต่งงานใหม่กับภรรยาคนเก่า ถือเป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักมากๆของวงการบันเทิงอีกคู่หนึ่งสำหรับคู่ของแมนการินและเกลรดา และยิ่งวันนี้ที่มีน้องกราฟลูกชายสุดที่รักวัย1 ขวบมาเติมเต็มชีวิตครอบครัวก็ยิ่งอบอุ่นมีความสุขมากขึ้นแต่เพราะว่าคบหากันมายาวนานกว่า 16 ปีหนุ่มแมนเลยอยากเริ่มต้นใหม่อีกครั้งด้วยการวางแผนหย่าเมีย เพื่อแต่งงานใหม่กับภรรยาคนเดิมในวันครบรอบ 16 ปีที่รักกัน โดยเจ้าตัวโพสต์เล่าว่านับย้อนหลังไป 16 ปีวันนี้ครบรอบการเป็นแฟนกันของสาและสีแฮชแท็ก 16 ปีแห่งความแฟนแผนครบรอบแฟนปีนี้ สาตั้งใจจะขอหย่าเพื่อเริ่มใหม่หย่าเพื่อสิ่งใหม่หย่าเพื่อสาคนใหม่เพราะวันครบรอบปีนี้ สาจะขอสีแต่งงานอีกครั้งเพราะตอนนั้นที่แต่งงานกันสายังใช้ชื่อเก่าสุภโรจน์อยู่ตอนนี้สาเปลี่ยนเป็นการินแล้วแฮช แท็กการินจะไม่ยอมให้สุภโรจน์ได้ตำแหน่งสาไปเรามาแต่งงานกันใหม่เป็นรดาแอนการินกันนะ ดีใจที่ความรักของเราเดินทางมา 16 ปีแล้วเป็น 16 ปีที่มีแต่สิ่งดีๆให้กันและเราจะเดินต่อไปอีก 16 คูณ 16 ปีข้างหน้าและหวังว่า 16 คูณ 16 ปีต่อไปเราก็จะยังอยู่ด้วยกันสารักสีนะครับเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้ง ให้มันดีกว่า 16 ปีที่ผ่านมาเลยนะแฮชแท็กการินรักรดา